โอ้ย โอ้ยหนาวเด้
กินอยู่มัดมือกินอยู่มัดเวนกินแต่แต่เหล้ากินแต่เช้าจนฮอดเย็นกินอยู่คู่มื้อกินอยู่คู่เวนกินจนแม่ค้าร้านเหล้าบ่เฮอเสร็จเงินก็บ่มี
เอ้ามันนอนอยู่หันตัวนี่
กินเหล้าแล้วก็เต้นเมาแล้วก็เต้นเมื่อยแล้วก็เต้นเต้นไปเต้นมา
โอ้โห เฮ้ยน้องเป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
ไข้ เป็นไข้
เป็นไข้
เอออากาศมันเปลี่ยนหลาย เอ้ย เป็นหยัง
นี่เด้แก้ไข้
แก้ไข้ดิ
เออ
โอ้โอ้ย
โอ
ข้อยนอน้
ย
ก็เป็นไข้มาสองมื้อได้นี่ โอ้ยมาเสียงไปเปลี่ยนน่ะนะ มันสิคือบ่แก้ไขยามนี้แหม
นี่เด้นี่แก้ไขแล้วโจทย์ดีเลย
โอ้ย จวดหยังมันสิตื่มมาแล้ว เมามาสิคือม่วนแท้โอ้ย
ตัวท่านเมาแล้ว
ไข้ได้นอนไข้มาสามมื้อแล้วนี่
อย่านอนคืออะไรมันมันคือคนป่วยนอนไข่อ่ะ
โอ้ย
นี่
มันดีดิ
ดีตัวดึก
โอ้ยบ่คือดอกบ่คือดอก
ตัวเข้าไปก็ โยกตามจังหวะ
บ่คือดอกบ่คือดอกมันสิไข้ตื่มแล้วค่อยวะ
อืม
ปวดหัวกินยาหลายมื้อแล้วปวดหัวข้อยอืม
อื ม
โอ้ย ปวดหัวแฮงเลยเป็นกินยาหลายนี่
เป็นไข้บ่
เป็นไข้
มึงกินหลายแล้วกินสักสิบมิลลิลิตรพอ
สิบมิลลิลิตร
อืม
โอ้ สิบมิลลิลิตรนะ
เออ
มันสิบโอ้สิบกว่าไปได้นี่
สิบเออสำนั้นแหละ
อืม
เป็นไงเป็นไง
อืม มันกำลังแล่น
นั่น
กำลังแล่นไปตามเส้นอยู่
ถ้าเราเอาอีกสัก สิบมิลลิลิตรมึงดึก เส้นมึง
เห็นบ่
กระตุกแล้วบาทนี่
โอ้ยมันก็ส่งดีอยู่แหละมัน
อืมอย่างนี้
นอนไข้มาสามมื้อแล้วน่ะปวดหัวขนาดเลยปวดหัวปวดแขวขนาดโอ้ย คือส่ง เออเห็นบ่กินเข้าไปแล้วคือส่งมีเหี่ยวมีแห้งแน่
แน่นคือของดีนั่นแหละ
นั่นแล้ว
อืมกูว่าแล้ว
หรือว่ามัน
อ้าวไปสักเติมไปสักยี่สิบเป็นยังวะ
ยี่สิบบ่
เออเอา
มันสิบ่โพดโพดบ่อ้าย้
เอ ยนี่แหละมัน มันมาถึงนี่เมื่อกี้เนี่ย
บ่หันนี่สิบมันนี่ยี่สิบ
เออมันเส้นมัน ยังมาท่านนั้นไหนเลยปึ๊บเปิดเส้นกระตุกปึ๊บ
โอ้ยี่สิบมิลลิลิตรเนี่ย
เออ
ดีไข่เลย
เออ
โอ้ย
น่ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่น่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่น
ฮะฮะ
โอ้
ฮะเห็นบ่เห็นบ่ถือของดีตัวเนี่ยถือของดีเออถือของดีได้เนี่ย
โอ้น่ะ บ่สั่นเลย บ่สั่นเลยบ่หันน่ะเนี่ย
นั่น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 กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
นอนสั่นอยู่หั่นน่ะ อืม
เติมไปเลยสี่สิบบาทกูว่าได้การเลย
ยี่สิบมิลลิลิตรเลยบ่บัดนี้
เอ อ
โอ้ยมันสิบ่ดี
เต็มพ่อล่อเลย
มันสิบ่ดีไข่
เออนี่แหละแล้วมึงจะไข่ดีไข่ต้องดี
อืมบ่อยากไข่ดอก
แน่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
อ๋อขนคิงลุกเลยไหม
เออ
โอ้
นั่นแหละ เห็นบ่เห็นเส้นบ่คายบ่
มันบ่น่ะ
เห็นบ่
โอ้เศร้าไข่เลยไหม
กินแต่แต่เหล้ากินแต่ซอยจนฮอดเย็นกินอยู่คู่มื้อกินอยู่คู่เวรกินจนแม่ค้าร้านเราบ่เฮอเสร็จเงินก็บ่มีมีแต่จะเซ็นตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้นเมาแล้วก็เต้นเมื่อยแล้วก็เต้นเต้นไปเต้นมาแต่บ่คนเสีย เสียเสียเสียให้คอยเสียเสียอยากเสียเสีย
โอ้ ฮ้อนหลายงัวลงทงบ่ได้เลยเนาะ มันบ้านเฮ็ดหยังกันวะ
มาทอดมึงอย่ามาเฮ็ดตก
เฮ้ยจัง เมียมึงมาเมียมึงมา
เชิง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  ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้มีเข้ามา อืม โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยน้อง
โอ้ย
มันคือโตฮ้อนแฮะ
โอ้ยฮ้อนอ้ายมันฮ้อนเนาะ
พ่อใหญ่หนิง บักต้อมมันเป็นหยังน่ะ
ไอมันขืน โอ้ฮ้อนเลยนี่
ไข้ขึ้น
เออ
เอา
สั่นอยู่เนงับอยู่เนี่ยฉันมาแล้วก็เบิ่งต่อเลยเด้อ ไปเบิ่งงัว หน้ามึงกัน
สิไปเบิ่งงัว
เออ
เอา โอ้ พ่อใหญ่นี่ไปเบิ่งงัว ไปเบิ่งงัวมีฮอดลำโพงคือสิม่วนคักแท้เนาะเจ้า
โอ้ย
เป็นได
ไข้ขึ้น
โอ้ คิงฮ้อนคักแท้
โอ้ยฮ้อนแห้ง
แล้วมันก็มานอนอยู่บ้านมานอนอย่างอยู่นี้
โอ้อยู่บ้านมันหายใจฝืด
โอ้ กินข้าวแล้วติ
ยัง
มื้อเช้าก็ยังดีๆอยู่
เออ
ตกบ่ายมาจังได๋มาคิงฮ้อน
เออ
เออเดี๋ยวกูไปต้มข้าวให้ดอกซั่น
เออเออ
รออยู่นี่เด้อ
เออเออ
โอ้ พ่อใหญ่หนิงกะแทนที่สิอยู่เบิ่ง
เออ
เดี๋ยวไปต้มข้าวมันก่อน
เออ โอ้ย โอ้ยกู เกือบถูกจับได้ เอ้ยเกือบ เกือบได้เขาเมียนไหม เกือบตาย เฮ้ย เฮ้ย